Hey guys, welcome back to RinsCookbook. Today we're gonna show you how to make some limestone solution, aka Nam Pun Sai. Red limestone solution is traditionally used in a few Thai recipes. The same limestone paste is used in betel chewing, aka การกินหมาก. In Thai cooking, many people use limestone solution to create long-lasting crispness in fried batter or dough, as well as to create firm and crunchy texture in pickled or candied fruits or vegetables. The pink color that you see actually comes from turmeric. The color is an unintentional byproduct created by the interaction between turmeric and limestone. Adding turmeric to limestone makes it safe to eat, and it also improves the taste.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลินจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำปูนใสค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรขนมไทยหรืออาหารไทยก็ดีนะคะ หลายๆสูตรนะคะ เราก็จำเป็นต้องใช้น้ำปูนใส ลินนะคะ ก็ได้ข้อความจากแม่บ้านมือใหม่หลายคนนะคะ ที่ทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ถามมาด้วยว่าน้ำปูนใสเนี่ยสามารถหาซื้อสำเร็จรูปได้ไหมในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ หรือว่ามีคุณสมบัติยังไงนะคะ น้ำปูนใสจริงๆแล้วสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ในครัวเรือน และเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ที่ลินอยากจะแนะนำนะคะที่ควรจะทำเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เวลาเราใช้เราก็จะได้มีใช้นะคะ แล้วคุณสมบัติของน้ำปูนใสเนี่ยน้ำปูนใสนะคะ จริงๆแล้วก็คือมีคุณสมบัตินะคะ จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นผักอะไรหรือผลไม้ที่เราแช่นะคะ จะทำให้แข็งตัวมากขึ้นนะคะ กรอบมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นเผือกเป็นมันนะคะ ก่อนจะนำไปต้มนะคะ ก็นำไปแช่ก็จะทำให้เขาเฟิร์มตัวขึ้น หรือว่าจะมาใส่ในแป้งนะคะสำหรับตัวกล้วยทอดนะคะ มาใส่ก็จะทำให้กรอบมากขึ้น หรือจะเป็นลอดช่องไทยก็ดีนะคะ จะทำให้เขาเฟิร์มตัวมากขึ้นค่ะ
Ingredients. ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ Red limestone paste, aka ปูนแดง. If you can't find it in your local Asian market, you could buy it online. We'll put a link to where you could buy one in the description box below.
ส่วนผสมสำคัญเลยนะคะ ก็คือปูนแดงค่ะ เพื่อนๆคนใดนะคะ ที่ยังมีคุณตาคุณยายทานหมากอยู่นะคะ ก็จะรู้ทันทีเลยนะคะ ว่าปูนแดงก็คือปูนที่ทานกับหมากนี่เองค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาตีซี้คุณยายเลยนะคะ ขอหมากมาสักนิดนะคะ จะมาทำน้ำปูนใสค่ะ ปูนแดงกับปูนขาวต่างกันยังไง ปูนแดงนะคะ ก็คือมาจากปูนขาวนี่เองนะคะ ที่เขาใส่ขมิ้นชันลงไปนะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็เกิดปฏิกิริยานะคะ เพราะว่าตัวปูนเองเนี่ยจะมีปฏิกิริยาเป็นด่างนะคะ แล้วก็ตัวขมิ้นชันนะคะ ก็จะเป็นกรดนะคะปูนแดงนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยสามารถหาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปนะคะ แต่ถ้าอยู่ในอเมริกานะคะ สามารถหาซื้อได้ตามตลาดเอเชียนะคะ บางตลาดก็จะมีนะคะ หรือว่าถ้าจะซื้อออนไลน์นะคะ ลินก็จะใส่ลิงก์ของเว็บนั้นนะคะ ไว้ในกล่องข้างล่างค่ะ
Water.
น้ำสะอาด
The amounts are listed here. อัตราส่วนจะไว้ตรงนี้นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ In a large jar, you're gonna put your limestone paste and the water. Then shake the jar until the water becomes pink.
ในโหลสะอาดนะคะ ให้ใส่ปูนแดงลงไปตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อย ใช้ไม้พายนะคะ หรือทัพพีก็ได้ลงไปเขี่ยปูนแดงนะคะ ให้เขากระจายตัวออกนะคะ ไม่ให้เป็นก้อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปให้เต็มโหลนะคะ ปิดฝาแล้วทำการเขย่านะคะ ให้น้ำปูนนะคะ เป็นสีแดงเลยค่ะ
And then you're gonna leave it alone for two hours or overnight, and now you're done.
หลังจากที่ทำการเขย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้วางโหลไว้นิ่งๆเลยนะคะ จนกว่าปูนของเราเนี่ยจะทำการตกตะกอนจนกลายเป็นน้ำใสๆนะคะ พอตกตะกอนเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แต่จะให้ดีเนี่ยก็ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ พอน้ำใสเรียบร้อยแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ
And don't forget to share a photo of what you made with us on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
เรนหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของเรนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ และอย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆนะคะ ที่เพื่อนๆทำตามสูตรของเรนนะคะ มาได้ทุกระบบนะคะ แล้วอย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ด้วยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกเรนได้นะคะ ที่ rinscookbook dot blogspot dot com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!